สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทาง ฮานอยนะคะของงวด เมื่อวานนะคะ เราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ พี่น้อง 59 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ 14 แอดมินเจาะไม่เข้าตารางกำลังวันมานะคะ 14 ส่วน นอยพิเศษนะคะ 96 นะคะ เจาะไม่เข้านะคะ 89 นะคะ ก็มาตัวนี้มาตัวชอบเข้าชุดเด่นนะ ส่วน 76 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ 54 แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ หลุดนะคะ 25 ก็หลุดไปนะคะเนี่ยตัววิ่งมานะคะ 27 ก็หลุดไปสรุปแล้วเข้ามา1น้อยนะคะ มาชุดเด่นชุดเน้นนะคะ โอกาสเข้าก็ยากมาก โอกาสหลุดก็ง่ายสุดๆเนาะพี่น้องเนาะ1 2 3 คู่นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า แอดมินก็จะให้ 3 คู่เหมือนเดิมนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 6 5 0 3 2 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินก็ยังจะให้เด่นไปที่ 0 นะ เด่นไปที่ 0 กับ 1 นะคะ 0 กับ 1 นะ ชุดเด่นนะคะก็จะเป็น 3 0 0 3 0 7 7 0 เนาะ 1 4 4 1 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะเป็น 3 7 7 3 นะ 2 4 4 2 0 440 นะคะ แล้วก็จะเป็น 9559 นะคะเนาะ เบิ้ลนะคะก็จะเป็น 2 2 5 5 9 9 7 7 นะคะ เบิ้ลไม่มาหลายวันแล้ว ตัวที่แอดชอบนะจะเป็น 2 4 0 4 0 7 9 5 นะคะเนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า